วันนี้ยายจะพาอัปเดตบอนสีที่ยายเพาะด้วยเมล็ดให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ว่าเขาจะงอกหรือไม่ที่ยายเพาะเขา มาลุ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะงอกหรือเปล่าเออ <laughs> แต่ก่อนจะชมตรงนั้น ยายมีคลิปที่ยายทำไว้ตอนที่ยายผสมเขาครั้งแรก แล้วก็ตอนที่เก็บเมล็ดเขาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนละกันเนาะต้นนี้ค่ะเพิ่งงอกงอกขึ้นมาทีหลังจนว่าเดือนกันยาแล้วนะคะเนาะเออ <laughs> งอกขึ้นมา พอมีดอกค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ ยายก็เลยผสมเข้าค่ะแต่ยายยกกระถางเข้าร่มไม่ได้ยายเลยผสมโดยวิธีจะใช้มือแหวกๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้พู่กันแต้มเกสรตัวผู้เอาลงไปป้ายรังไข่ของเขาข้างในเนี่ยนะคะเออ <laughs> ค่อยๆทำพอดีมีดอกของกระถางโน้นนะคะ ร่อนทองกระถางเนี้ยเขาเป็นดอกพอดีแล้วก็บานแล้วมี เกสรเป็นฝอยๆอยู่เนาะเด็ดมาทั้งดอกเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาพู่กันมาแต้มเกสรเขาที่เป็นฟูๆอยู่ ล้วงเข้าไปใส่ในดอกเนี้ยยายเจาะรูตรงนี้ค่ะเพื่อระบายน้ำ ออกจากฝักเขาค่ะเออ <laughs> จะได้ผลหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองผสมดู ประสบผลสำเร็จจริงๆค่ะเพื่อนๆนี่เลย เนี่ยเขากำลังแตกออกจากฝักค่ะเพื่อนๆยายตัดเข้ามาแล้วค่ะ เนี่ยตัดดอกเข้ามาแล้วเขาร่วงหมดแล้วเนาะ ยายไม่ได้ยกกระถางเขา ไปเก็บใน หลังคาค่ะมันยกไม่ไหวยายก็เลยนำถุงพลาสติกเนี่ยค่ะมาคลุมเข้าไว้ ตัดริมปลายของพลาสติกตรงเนี้ยระบายอากาศให้เขาสองข้างเออ <laughs> แล้วก็เอามาครอบเขาไว้ นะคะออกมาเป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆดูตื่นเต้นมากเลยเพราะจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ จะได้ปลูกบอนสีแบบเมล็ดกับเขาสักทีเนาะฟลุกค่ะเนี่ยเพื่อนๆเออ <laughs> วันนี้ยายจะต้องเดินทางไกลไป พบหมอตามนัดเนาะพรุ่งนี้หมอเขานัดคิวเช้าเลยหกโมงครึ่งเจาะเลือดก็เลยต้องเดินทางตั้งแต่วันนี้ก็ให้เขาอยู่ในถุงแบบนี้กันยายกลับมายายค่อยมาจัดการดูอีกครั้งหนึ่งเนาะได้มาแล้วเม็ดบอนสีของยาย นะคะยายแกะเขาออกจาก ที่หุ้ม เมล็ดเขาแล้วค่ะหลังจากที่เขาแตกออกจากฝัก วันที่เขาแตกออกจากฝักนะยายไม่ว่างค่ะยายต้องไปพบหมอตามนัดไปหาหมอกลับมาว่าจะ นำเขาออกจากเมล็ดลืมค่ะสองวันเลยเออจนที่หุ้มเมล็ดเขาแบบแห้งแล้วค่ะแล้วยายก็เลยนึกได้ถึงนำเขามาแกะออกจากที่หุ้มเมล็ดแล้วก็ได้เป็นแบบนี้บอนชนิดนี้เม็ดใหญ่ค่ะมองเห็นชัดเจนเลย ยายจะเพาะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะมาลุ้นกันนะคะเออ <laughs> เตรียมดิน เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะเพาะละ สำหรับดินที่ยายใช้ก็เป็นดินธรรมดาดินถุงทั่วไปนะคะเพื่อนแบบนี้ค่ะ เนี่ยดินถุงทั่วๆไปแบบนี้แล้วยายก็มาเทแล้วคัดเลือกก้อนดินที่เขาผสมมาแบบนี้ออก ในกระถางนี่ก็จะเหลือแต่ แกลบดำที่เขาเผาแล้วแล้วก็ขุยมะพร้าวอะค่ะเนี่ยอยู่ในเนี้ย ใส่น้ำเข้าไปแฉะๆหน่อยแบบนี้เห็นใน YouTube เขาทำกันเนาะแล้วยายก็จะลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าจะงอก หรือเปล่าเพราะว่ายายเก็บเมล็ดเขาไว้หลายวันวันที่ฝักเขาแตก ออกมาอยู่ในถุงคือวันที่สิบห้าตุลาค่ะเพื่อนๆแล้วยายก็ตัดฝักเขาออกมาแล้วก็ให้เขาอยู่ในถุงแบบนั้น จนกระทั่ง สองวันถัดมายายถึงค่อยนำเมล็ดเขาออกจากที่หุ้มเมล็ดอีกทีหนึ่งแล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบค่ะยายมาเพาะเมล็ดเขาลงกระบะแบบนี้มาติดตามผลกันนะคะเพื่อนๆเออยายจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมมาลุ้นด้วยกันเนาะเออ <laughs> หวังว่าคงจะงอกให้ยายบ้างเนาะฝักแรกที่ยายผสมเขาติด จากที่เลี้ยงบอนมาสามปีกว่าๆเลยอ่ะอืมยายจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆชมกันอืมมาลุ้นด้วยกันค่ะว่าผล การเพาะบอนสี ด้วยเมล็ดครั้งแรกของยายเป็นยังไงบ้างเออ <laughs> งอกหรือไม่มาชมกันนะคะ ยายนำเข้ามาไว้ตรงนี้ค่ะ ทีแรกที่ ยายเพาะเขาวันแรกเลยยายเก็บเข้าไปไว้ในตู้ค่ะเพื่อนๆเออแต่ทีนี้ ตู้ เขาไม่มีบอนสีอยู่เลยความชื้นเขาไม่มีหน้า กระบะเขาค่อนข้างจะแห้งยายก็เลยหาวิธีใหม่เออ <laughs> นำออกมาจากตู้แล้วหาพลาสติกตรงนี้มาคลุมเข้าไว้แบบนี้มาอยู่ข้างนอก ค่ะเนี่ยมาดูกันค่ะ งอกไหมผลเป็นยังไงเออ <laughs> ลุ้นโอ้ โอ้ งอกค่ะเริ่มเป็นใบเบี้ยแล้วค่ะ คือยายขอบอกเพื่อนๆนะคะว่าที่เขางอกมานี่ อันนี้วันที่สามแล้วค่ะ เออยายมาเปิดดูเฉยๆ แล้วก็เว้นไปอีกหนึ่งวันแล้ววันนี้วันหยุดเออ <laughs> ยายก็เลย มาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆชม เนี่ยค่ะเป็น ใบเบี้ยออกมาอย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยงอกมาวันนี้วันที่สามแล้วค่ะ ที่เขางอกโตขึ้นมายังไม่งอกหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยบางเม็ดก็ยังไม่งอกเลย นะคะเนี่ยบางเม็ดก็ยังไม่งอกแต่บางเม็ดงอกก่อนแล้ว ดีใจมากเลยค่ะเพื่อนๆเออ <laughs> อืมสำเร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยหลังจากเก็บเมล็ดแล้วก็มาเพาะเขา ต่อไปก็รอให้เขาโตแล้วก็แยกเขา ไปลงในกระถางชำต่อไปเนาะอันนี้คือผลงานค่ะเพื่อนๆเออแล้วก็มารอติดตามชม ขั้นตอนต่อๆไปกันเนาะว่าเขาโตขึ้นมาตามลำดับใช้เวลามากน้อยแค่ไหนแต่ละขั้นตอนเออ <laughs> สำหรับวันนี้ยายก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามา ติดตาม ดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ